ผมเกษมศักดิ์อุทัยชนะนะครับมาในนามของ ผมเป็นรองผู้อำนวยการอยู่ที่อุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัย Chiang mai นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาในนามของครีเอทีฟ Chiang mai นะครับหรือว่า Chiang mai สร้างสรรค์เพราะว่า เดี๋ยวระหว่างรอสไลด์นะครับเพราะว่าสิ่งที่เราพยายามช่วยกันทำอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นงานนี้ก็ตามนะครับของเป็นที่เป็น Chiang mai Maker Party หรือว่าสิ่งต่างที่หลายๆองค์กรทำอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ Chiang mai เนี่ยมันมี visibility มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในตัวเมืองเองในประเทศไทยหรือแม้แต่ในสายตาของคนต่างประเทศนะครับโดยในวันนี้เนี่ยเราก็มีการเชิญนะครับคนจากองค์กรที่เกี่ยวกับMaker Club ทางสิงคโปร์มาด้วยนะครับแล้วก็เชื่อว่ามีหลายๆท่านเนี่ยก็มาจากที่อื่นเช่นเดียวกัน นะครับ เสียงมันหอนนะ ลำโพงอยู่ไหน
เดี๋ยวเขาปรับให้ครับ
หรือว่ามันเดี๋ยวนะบังเอิญผมเราจัดงานบ่อยนะครับบางทีเราค้นพบว่าไมค์ไกลไปมันทำให้หอนนะ ดีขึ้นไหมครับ โอเคนะครับ อย่างในหัวข้อวันนี้นะครับผมอยากมาพูดเรื่องเกี่ยวกับทางสิ่งที่เราทำอยู่นะครับแล้วก็ความเกี่ยวข้องกับการที่เราจะโปรโมทให้สิ่งที่หลายๆคนสนใจนะครับ maker ออกมาเป็น prototype เป็นของเนี่ยมันจะออกสู่ ตลาดหรือว่าความต้องการของลูกค้าได้ยังไงนะครับโดยกลไกที่มีอยู่
มันจะเลื่อนไหมครับ
อะไรนะฮะ
สไลด์ใหม่
โอเค โอเคครับได้ครับ ก็ในนี้นะครับก็จะเป็นภาพที่เราสร้างขึ้นมานะครับเพื่อให้เห็นว่า ทางมหาวิทยาลัยนะครับเราในที่นี้เรายกตัวอย่างมหาวิทยาลัย Chiang mai เนี่ยเราเป็นมหาวิทยาลัยอยู่ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะได้เรียนในมหาวิทยาลัยมาแล้วก็จะรู้ว่าในมหาวิทยาลัยเนี่ยจะมีองค์ความรู้ต่างๆในตามคณะต่างๆสำนักต่างๆอยู่แล้วใช่ไหมฮะอยู่ทางด้านซ้ายสุดคราวนี้พอเวลาถัดไปเนี่ยเมื่อก่อนสอนกันอย่างเดียว ก็จะมีพวกสถาบัน Excellence Center ขึ้นมาเฉพาะด้าน ใช่ไหมครับบางคนพลังงานไฟฟ้าอาหาร ต่างๆนะครับไล่มาเรื่อยๆแล้วคราวนี้ฝั่งขวาเป็นฝั่งเอกชนที่ทำธุรกิจอยู่ทุกวันอยู่แล้ว ทำไปทำไปทำไปเมื่อก่อนต้องทำเองหมดเลยทุกอย่าง ของต้องทำเองทุกอย่างเงินต้องหาเอง ตลาดต้องหาเองเบ็ดเสร็จแล้วไม่มีความยากในการทำอยู่แล้วก็ คราวนี้เนี่ยในการแข่งขันทุกวันนี้เนี่ยมันก็ยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้นเพราะว่าแต่ละที่ก็จะมี Product ใหม่มาเรื่อยๆใช่ไหมครับซึ่ง Product ใหม่เนี่ยก็จะ develop ได้หลายๆที่อยู่แล้ว เราก็เลยทำที่เป็นสะพานเชื่อมนะครับระหว่างองค์ความรู้ในมหาวิทยาลัยกับเอกชนที่มีความต้องการในเรื่องของการนำนวัตกรรมเนี่ยไปใช้ นะครับเราก็เลยเป็นสะพานเชื่อมตรงเนี้ยระหว่างทางซ้ายไปทางขวา ไม่แน่ใจหายไปไหนเดี๋ยว ไฟอาจจะมาไปๆนะฮะเลยอาจจะไม่ชัด โอเค นะครับดังนั้นในพวกของ service ต่างๆที่เราดีไซน์ไว้ก็จะออกมาให้มัน match กับความต้องการของเอกชนที่ต้องไปใช้จริงยกตัวอย่างนะครับเช่นไม่ว่าจะเป็นพวกการบ่มเพาะสตาร์ทอัพที่ทุกคนอาจจะพอรู้จักอยู่แล้วนะครับในการที่เรามีไอเดียอยู่คราวนี้เราจะ launch ไปเป็นบริษัทเนี่ยเราทำยังไงบ้างนะครับเพราะว่าบริษัทใหม่เนี่ยสมมติมีกัน 2-3 คนใช่ไหมฮะ จะไปจ้างทั้งบัญชีจัดซื้อฝ่ายขายพัฒนาอีลุงตุงนาง มันก็เป็น cost ที่ลงไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดใช่ไหมครับดังนั้นก็มีกลไกในการช่วยเหลือตรงนี้ขึ้นมาในการบ่มเพาะธุรกิจหรือว่าที่เราเรียกเป็นด้าน incubation แล้วก็มีในเรื่องของ tech transfer ที่มี IP know how อยู่แล้ว license ไปใช้เลยไหมจะง่ายนะครับไม่ต้องทำอะไรมาทั้งหมดเพราะว่างานบางตัวเนี่ยเขาพัฒนากันมาเป็น10 ปีนะครับกว่าที่จะพร้อมขายในทุกวันนี้ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็ไม่ใช่เรื่องเร็วก็มีพวก co-research ในการทำวิจัยร่วมกันระหว่าง มหาลัยแล้วก็เอกชน นะครับเพราะว่าความต้องการเนี่ยแน่นอนว่าเอกชนเนี่ยมีความต้องการที่ชัดเจนเพราะว่ารู้ว่าตลาดอยู่ตรงไหนตลาดคืออะไรแต่แค่ว่ายังทำไม่ได้ก็เลยมีการ transfer กันหรือว่าเป็นพวก testing ต่างๆนะครับรวมทั้งพวก pilot plant ในการที่เราทำของขึ้นมาสมมติเราทำของได้2ชิ้น3ชิ้นใช่ไหมครับสมมติต้องทำ mass scale สัก100ชิ้นเนี่ย เราจะไปลงทุนที่ไหน มันจะ work ไหม cost จะเป็นยังไงใช่ไหมครับก็จะมีบริการในส่วนของตรงนี้ด้วย นะครับอันนี้เป็นภาพรวมคร่าวๆแล้วก็คราวนี้เนี่ยทางเรานะครับก็มีวัตถุประสงค์ในการที่จะ drive ให้เอกชนเนี่ยทำอาหารดีมากขึ้นในการทำ product ของตัวเองมากขึ้นนะครับแล้วก็เราจะมีตึกของทางที่เราเป็นอุทยานวิทยาศาสตร์จริงๆขึ้นมาอีกประมาณ3 ปีในพื้นที่แม่เหียะไม่ไกลจากนี้เท่าไหร่ นะครับเราก็จะมีพื้นที่ตรงนี้ให้เอกชนเข้ามาใช้ได้ในส่วนต่างๆที่ได้บอกไปแล้วในตอนแรกนะครับตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็สำคัญมากว่าที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยเราอยากจะให้ คนที่ทำงานเอกชนเนี่ยครับมีการใช้ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมมากขึ้นนะครับในการทำธุรกิจเพราะว่าการแข่งขันทุกนี้มันก็รุนแรงยิ่งเป็นด้านซอฟต์แวร์เนี่ยมัน turn กันทุก6 เดือน ยิ่งเป็นฮาร์ดแวร์บวกซอฟต์แวร์อาจจะ turn ทุกปีหนึ่งปีครึ่ง ถ้าท่านนึกไม่ออกนึกถึงมือถือครับตัวใหม่ออกมาเรื่อยๆทุกๆ3 quarter อันนี้เป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างชัดเจน อันนี้อาจจะสไลด์อาจจะดูเยอะนิดนึงนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ย service ต่างๆผมอาจจะกรุ๊ปรวมแบบนี้ให้ดูนะครับมีเรื่องของในการบ่มเพาะทำวิจัยร่วมกันเอกชนนะครับในการทำงานแก้ปัญหาบางอย่างในตัวอุตสาหกรรมเองที่เป็น Quick Win นะครับลองดูก่อน 6 เดือนเสร็จ work มาทำงานด้วยกันต่อไหมไม่ work ก็ไม่เป็นไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับแล้วก็ในเรื่องของ pilot plant ที่บอกไปว่าในการที่จะสนับสนุนให้คนสามารถทำธุรกิจแล้วก็ลองผลิตในสเกลที่ใหญ่ขึ้นก่อนที่จะไปลงทุนโรงงานเองเพราะลงทุนโรงงานนี้ก็หลายล้านถูกไหมครับถ้าเป็นด้านอาหารเนี่ยก็อย่างต่ำก็ประมาณสัก5 ล้านถ้าเครื่องสำอางก็แพงหน่อยนะครับแล้วมีเรื่องของมาตรฐานอีกที่มาเกี่ยวข้องนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวม ของตรงนี้นะครับ หายไปเรื่อยๆนะครับไม่เป็นไรอ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับตัวอย่างโปรเจกต์ที่เราเคยทำกับเอกชนให้เห็นภาพว่าวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยมันใช้ได้จริงมันไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนหิ้งมันไม่ใช่แค่ฝัน ยกตัวอย่างนะครับอย่างตัวอย่างแรกทุกคน รู้จักแคบหมูของวัฒนันไหมฮะ ถ้าคน Chiang mai น่าจะรู้จักอย่างตอนนั้นที่เขาทำแคบหมูป๊อปขึ้นมานะครับก็เป็นตัวอย่างที่โครงการที่ มีการทำด้วยกัน ด้านล่างซ้ายอันนี้เป็นเครื่องกำจัดมอดในข้าวนะครับโดยไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ไอตัวเบทิลโบรไมด์นะครับแต่ใช้คลื่นความถี่วิทยุแทน แต่เพราะมอดเป็นปัญหาสำคัญมากว่า เวลาเราซื้อมานะครับสังเกตนะครับไม่มีมอดนะฮะ เคยไหมฮะทิ้งใส่ถังสักพักบ้านไหนไม่กินข้าวบ้านเนี่ยกินข้าวนอกบ้านบ่อยสักเดือนหนึ่งมันจะมีมอดโผล่ขึ้นมา มันมีไข่มอดอยู่แล้วมันโตขึ้นมาเองอย่างนี้เป็นต้น นะครับก็นี่เป็นคลื่นความถี่ที่สามารถใช้กำจัดได้โดยที่ไม่ต้องใช้สารเคมีก็จะเกี่ยวข้องกับพวกธุรกิจที่ส่งออกด้านข้าวนะครับว่าเดี๋ยวนี้อย่างในเร็วๆเนี่ยมันจะมี regulation ว่าห้ามใช้สารเคมี ก็ต้องไปใช้ตัวอื่นแทนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตัวสุดท้ายนี่เป็น เครื่องให้ความร้อนตัวหนึ่งแต่ว่าใช้รังสีอินฟราเรดแทนที่เป็นลมร้อนธรรมดา นะครับผม อีกตัวอย่างหนึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมทำเองนะครับอันนี้เป็น robot arm ที่ใช้ในไลน์อุตสาหกรรมเช่นพวก pick and place ในตัวอย่างก็จะดูแบบมีทั้งส่วนที่ทุกคนน่าจะรู้จักดีใช่ไหมครับออกแบบขึ้นมาใช่ไหมครับก็ต้องมีการวาง layout วาง CAD ปุ๊บแต่แค่นั้นไม่พอเราต้องทำไอตัวเรียกเป็น finite element analysis ใช่ไหมครับดูว่าใส่ load ปุ๊บมันเอียงลงไปกี่มิลลิเมตรรับได้ไหมต้องปรับไปตามนั้นนะครับแล้วก็มีตัวอย่างการใช้งานนะครับตัวนี้ที่เป็นอยู่ก็ตัวนี้เรากำลังเจรจากับบริษัทที่ทำพวกรถไอ้ Hot Wheels ทุกคนรู้จักไหมฮะไอ้รถเล่นของเล่นอะไรเงี้ยฮะ ก็เป็นตัวอย่างที่ผมทำขึ้นมาก็อาจจะเกี่ยวข้องงานนี้นิดนึงก็เลยเอามาแสดงให้ดูว่ามันมีตลาดในการใช้งานจริงคราวนี้สุดท้ายที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้นะครับก็คือว่า สำคัญมาก เรามีไอเดียใช่ไหมครับทุกคนผมเชื่อว่าที่นี่น่าจะมีไอเดียทำของเป็น เรามี prototype เรา upscale ขึ้นมา แต่ว่าไอ้จังหวะที่มันจะก้าวเข้าไปเป็นธุรกิจจริงเนี่ยมันมีสิ่งที่เราเป็น valley of death อยู่คราวนี้ในส่วนของเราเนี่ย service ของ Science Park หรืออุทยานวิทยาศาสตร์เนี่ยก็คือไปช่วยให้ธุรกิจเนี่ยสามารถก้าวข้าม valley of death ตรงนี้ได้นะครับโดยใช้ service ต่างๆเข้ามา plug in อันนี้เป็นแบบ overview คร่าวๆนะครับรายละเอียดเนี่ยอาจจะพูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับเพิ่มเติมในอนาคต จนกระทั่งจนไปถึงส่วนที่ธุรกิจเองเนี่ยมันจะมีมาตรฐานในการทำงานนะครับ ความยากของธุรกิจ มีสองด้านสั้นๆนะครับ ด้านเทคโนโลยี freeze สิ่งที่ทุกคนมาเนี่ยอาจจะเห็นว่ากว่าจะทำขึ้นมาได้เป็นของเนี่ยเทคโนโลยีมันต้อง freeze ละ ทำขึ้นมาได้ ส่วนที่ 2 ก็ในส่วนของ business freeze ทำแล้วมีตลาดไหมขายใคร sizing เท่าไหร่สเกลยังไง ราคากี่บาท แพ็กเกจต้องเป็นแบบไหน ลูกค้าคือใครเด็กผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุคนทำงาน คนใช้ชีวิตแบบไหน คือมันมีความละเอียดในเรื่องของตลาดอยู่ ดังนั้น 2 อย่างก็ต้องมา match ด้วยกันนะครับ มันถึงจะออกเป็น Product ที่มี การออกสู่ตลาดได้อย่างแท้จริงนะครับก็ อันนี้อาจจะให้เป็น overview ของงานในวันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีspeaker นะครับเพิ่มเติมก็จะมีทีมงานก็จะมีทางคุณมาร์ตินเองนะครับที่เป็นที่ปรึกษาของเราและเป็นคนที่ drive Chiang mai สร้างสรรค์มาตั้งแต่เริ่มต้นเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะมีอาจารย์โรเจอร์นะครับที่ทำบอร์ดขึ้นมาโชว์ในงานนี้ด้วยแล้วก็จะมีทีม maker นะครับจากสิงคโปร์มาพูดด้วยนะครับก็ผมอาจจะฝากไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณครับ